สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด20ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ SUMITOMO นะครับ SH200-6 นะครับเป็นตัวที่บอกได้เลยว่าใหม่ล่าสุดนะครับโคตรใหม่โคตรสวยโคตรหรูโคตรหรานะครับ <laughs> โอเคนะฮะเนี่ยนะครับคันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับคันนี้มาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับแล้วก็สภาพเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสดใหม่มากๆนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพรอบคันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีความสดความสวยยังไงนะครับผมถึงได้พูดได้อวยขนาดนี้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับเริ่มจากสภาพบูมมันก่อนนะครับบูมนะครับเนี่ยนะฮะ boom arm นะครับของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับแล้วก็ลูกค้าดูนะครับโอ้โห สีนี่สีเดิมหมดเลยนะครับผมไม่ได้แต่งอะไรนะครับเนี่ยนะ เนี่ยโอ้โหดูนะครับสวยมากนะครับเรียบเนียนมากๆนะครับแล้วก็บุ้งกี่ของเขานะครับลูกค้าดูนะฮะ เนื้อก็เต็มหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับ SH200-6 นะครับเนี่ยนะฮะช่วงลงช่วงล่างดูนะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็จะมีสนิมที่เกิดจากอายุการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเฟรมเจ้าตัวใบแท็กของเขาเนี่ยโอ้โหดูนะครับ ลูกค้าดูใบแท็กนะครับ เทียบกับนิ้วให้ดูนะครับ เหลือเป็นคืบนะครับ <laughs> แล้วก็เฟรมเขาเนี่ยนะลูกค้าดูนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ได้บอกไปมันก็จะมีรอยสนิมเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากอายุการใช้งานธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าเฟรมของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุนะครับลูกค้าดูนะครับ นี่นะเฟรมไม่ได้มีรอยผุนะครับตัวเดินนะครับ ก็โอเคนะฮะเนี่ยนะฮะ แต่สภาพรอบคันนี่สวยมากนะครับ SH200 นะครับ SUMITOMO นะครับเนี่ยนะครับ ลูกค้าลองดูสภาพผิวนะครับเนื้อผิวของเขานะครับ เนียนนะฮะเนียนตามากนะครับแทบจะไม่เจอรอยผุเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดแผงหม้อน้ำให้ดู นะครับ เนี่ยนะฮะ เด้งนะครับ เนี่ยนะฮะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยฮะสวยมากนะครับ <laughs> แผงหม้อน้ำเนี่ยโหเรียบเนียนนะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับก็จะมีตัวสวิตช์ตัดแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับกันไฟรั่วนะครับ นี่นะฮะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่นะครับกันไฟรั่วหลังการใช้งานให้ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวสลับ control นะครับเป็นตัวปรับที่เป็นคันโยกแล้วนะครับไว้สำหรับหน้างานลูกค้าที่มีคนขับหลายท่านนะครับก็สามารถปรับวาล์วตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดคนขับบางท่านถนัด control แบบโคมัสุบางท่านถนัด control แบบ Cat นะครับก็สามารถเลือกปรับได้แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับแค่หมุนวาล์วแค่นี้นะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายเหมือนรถรุ่นเก่าเลยนะครับ เนี่ยนะสวยมากนะครับภายในลูกค้าโอ้โห ไม่มีรอยผุเลยนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ นะฮะ SUMITOMO นะครับ SH 200นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยของคนขับนะครับเนี่ยนะเขาก็จะติดกล้องรอบด้านเลยนะนี่กล้องด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีกล้องด้านหลังนะฮะ คำนึงความปลอดภัยของคนขับ แล้วก็ของคนที่อยู่ในไซต์งานก่อสร้างของเราด้วยนะครับเนี่ยนะลูกค้าดูด้านหลังเขานะครับ โอ้โหเนียน เนียนเหลือเกินนะฮะ นี่นะครับลองดูพื้นผิวภายนอกของเขานะครับ นะให้ดูชัดๆนะครับหลอกกันไม่ได้นะครับ ภาพมันหลอกกันไม่ได้นะครับเนี่ยนะมีกล้องครบหมดเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ฮะมีกล้องรอบด้านนะครับ ป้องกันความปลอดภัยถึงที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านฝั่งของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ปั๊มของเขาเนี่ยก็แห้งเนียนทุกจุดนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวปั๊มเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับปั๊มก็เนียนนะฮะไม่ได้มีรอยจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวปั๊มไฮดรอลิกเลยนะครับ นี่นะ SH200 SUMITOMO นะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเฟรมเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยผุนะครับแต่ว่าก็จะมีรอยสนิมที่เกิดจากอายุการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เนี่ยลูกค้าดูนะครับ เนียนนะฮะแล้วก็ใบแท็กก็เหลือเนื้อเยอะนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยลูกค้าดูเนื้อผิวเขานะครับมีช่องเก็บของเรียบร้อยนะครับมีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับรถไซส์200นะครับแล้วก็เนี่ยลองดูบูมนะครับ boom arm ของเขาเนี่ย โอ้โห เนียนตานะครับสวยนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหานะครับรถขุด20ตันนะครับที่เน้นเป็นรุ่นใหม่เน้นทำงานไวหน่อยนะครับก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับอาจจะมีรูปนะครับละเอียดละเอียดของเจ้าตัวนี้เนี่ยแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่ขับทดลองใช้งานนะครับหน้าร้านกว้างๆเนี่ยที่เป็นวิดีโอตอนขับลอง test รถนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดูเครื่องยนต์ให้ดูกันก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปจบที่หัวเก๋งนะครับว่าภายในหัวเก๋งเนี่ยเขามีสภาพหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับให้ดูกันเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคขึ้นเลย นะครับ นี่ฮะด้านบนเขาก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยสนิมหรือว่ารอยอะไรเลยนะครับ ดูเลยครับเนียนตาเหลือเกินนะครับแล้วก็แพ control ของเขานะครับ นี่นะแห้งเนียนนะครับ ชุดมอเตอร์สวิงชุดแพ control นะครับลองดูนะครับ นะฮะ พวกน็อตที่เป็นเหล็กเป็นเงินเนี่ยนะฮะก็ยังแบบโอ้โหเงาเงาวับวับวิบวับวิบวับนะครับ แล้วก็จุดอัดจระบีก็อยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังบูมเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับ สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับรีบจัดเลยนะครับบอกเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนี่นะ สวยนะครับ ด้านหลังห้องเก๋งก็เรียบเนียนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูสภาพเครื่องยนต์กันครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์รุ่นอะไรนะครับไป นี่นะครับ เปิดฝาเครื่องขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ วางสวยในแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับหน้าเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นของ Isuzu นะครับประหยัดพลังงานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu 4HK1 นะครับ เป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีสภาพใกล้ๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เนี่ยนะครับมุดให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็ทำงานได้แน่นดีปกติมากๆนะครับ แล้วก็พอด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ย เสียงเครื่องเขานะครับ ก็จะทำงานได้ค่อนข้างเบามากๆนะครับ ค่อนข้างเงียบนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับ ของเจ้าตัว SH 200-6 คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับว่าเขามีสภาพภายในเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูกันเบื้องต้นด้วยนะครับ โอเคไปก็เนี่ยนะครับ พอเปิด ในส่วนของด้านบนหัวเก๋งขึ้นมานะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในของเจ้าตัว SH 200-6 คันนี้นะครับ ด้านในภายในหัวเก๋งของเขาเนี่ยก็สวยนะครับ ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเบาะตีตาSUMITOMOแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีรอยแตกหักนะครับ เนี่ยนะเฟอร์นิเจอร์สวยนะครับชุดเฟอร์นิเจอร์เขาสวยนะครับ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ พอนั่งแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะกล้องที่อาจได้แจ้งไปข้างล่างนะครับเขาก็จะมาตรงนี้หมดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ในกล้องมือถือของผมเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนี่ยนะฮะก็จะมีกล้องหลังนะครับและนี่ก็คือกล้องหลังนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านซ้ายนะครับ โชว์ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับ เขาจะเพิ่มความปลอดภัยในหน้าไซต์งานของเราได้มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นพวกคันเร่งวิทยุนะครับ อยู่ด้านขวามือของผมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลแอร์นะครับ แล้วก็ปลด safety เดี๋ยวลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับ ปลด safety ขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ เครื่องทำงานได้เงียบ เงียบมากๆ แล้วก็ไวมากๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ให้เร่งเครื่องนะครับ นี่นะฮะลูกค้าดูนะครับ คันเร่งอยู่ต่ำสุดนะครับ ต่ำอีกนิดนึงนะฮะโอเคนะครับคันเร่งอยู่ต่ำสุดนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ นะฮะก็ทำงานได้ไวมากๆผมอาจจะลองช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมถือโทรศัพท์มือเดียวนะครับ นะฮะ โอเคนะไวนะครับ อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ นะฮะไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ นะฮะ <laughs> ทำงานไวนะครับทำงานไวมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็เงียบมากๆนะครับ เดี๋ยวลองเดินให้ดูนะครับ ตัวเดินเขาดีหรือเปล่า นี่นะฮะผลักอันเดียวก็ไปนะครับ อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ นี่นะฮะ แรงดีมากนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่วูบเลยนะครับ ปั๊มตัวเดินปั๊มไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยทำงานแน่นดีหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เจ้าตัว SUMITOMO SH200-6 คันนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ อาจจะมีรูปนะครับกับวิดีโอละเอียดละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ส่งกันให้ลูกค้าดูทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับในการประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่ร้านนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับ ที่อยู่ด้านล่างเบอร์โทรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะส่ง location ของที่ร้านเนี่ยส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับคันนี้มาสวยนะครับ มาสวยเครื่องยนต์ทำงานได้แน่น แล้วก็เงียบมากๆนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมขอฝากไว้เท่านี้กับเจ้าตัว SUMITOMO SH200-6 คันนี้ครับ สวัสดีครับ